สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับคุณครูรุ่งไพลีมาลีทอง หรือคุณครูมิ้นเช่นเดิมค่ะ ในวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องใหม่นะคะ มีหัวข้อนะคะ หัวข้อว่าการการนับจำนวนค่ะ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้สอนในบทหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของ จำนวน ในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนที่เป็นจำนวน หนึ่งถึงเก้า ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียน ในเรื่องของจำนวน สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ให้นักเรียนได้นับเป็นแล้วก็ได้รู้จักกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มไปที่จำนวนที่ต่อจากจำนวนแรกนะคะ ให้คุณให้นักเรียนช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะ จำนวนนั้นเริ่มตั้งแต่จำนวนอะไรคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบใช่ไหมคะ จำนวนต่อมาค่ะนักเรียนคือจำนวน สิบเอ็ด นักเรียนจะเห็นว่าต่อจากจำนวนเดิมที่เรามีนั้นคือ สิบ และบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวน นั้นก็คือจำนวนเลข สิบเอ็ด ด้วยกันนะคะ จำนวนเลข สิบเอ็ด นี้เป็นจานค่ะ เราจะเรียกว่าถ้วยนะคะ เป็นถ้วยชาม ชามมี สิบเอ็ด ใบนะคะ ซึ่งหากนักเรียนเขียน สี่เหลี่ยมแทนจำนวนแล้ว นักเรียนจะเขียน ได้แถวบนเป็น สิบ ค่ะ แถวล่างเป็น หนึ่ง รวมกันได้ สิบเอ็ด นะคะ เป็นจำนวนที่ต่อจาก เลข สิบ นั่นเองนะคะ เขียนเป็นเลข ฮินดูอาราบิก เลขไทย และอักษรไทยได้ดังนี้เลยค่ะ ค่ะมาดูในรูปที่สองกันนะคะ คือรูปของตาหลิว ตาหลิวมีทั้งหมดเท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ นับต่อเป็น สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ แถวบนค่ะมี สิบ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง แถวล่างจึงเพิ่มมา สอง จำนวนนะคะ เขียนเป็นเลขไทย เลขฮินดูอาราบิกและอักษรไทยได้ดังนี้เลย ต่อมาเลยค่ะ เป็นรูปของอะไรคะ มะเขือเทศนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บวกอีกสามนะคะ สิบ และนับต่อค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เขียนเป็นเลขแทนนะคะ เลขฮินดูอาราบิก เลขไทยและอักษรไทยได้ดังนี้เลยค่ะ สออีอสิบ สออามอสามค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเลขต่อมาคือ สิบสาม แล้วก็สิบสี่ค่ะ ก็จะแยกเป็น เป็นส่วนนะคะ เป็นกลุ่มของ สิบ แล้วก็ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ซึ่งเขียนแทนได้ดังนี้เลยค่ะ สออีบอสิบ สออีสีสีเอกสี่นะคะ เลขฮินดูอาราบิกเลขไทยค่ะ ต่อมาค่ะ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็มีขวดน้ำอยู่ สิบ แล้วก็ นับต่อค่ะ หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าแถวบนมี สิบ แถวล่างก็บวกเพิ่มอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ เขียนได้ว่า สออีบอสิบ หออาหาหา หา หออาหาหาเอหาโทห้านะคะนักเรียน ค่ะ ต่อมาค่ะ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะคะ สิบหก ก็จะเป็นกลุ่มของแอปเปิลนะคะ สิบ ผล แล้วก็ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ แทนจำนวนแอปเปิล สิบหก เขียนได้ดังนี้เลยค่ะ เลขฮินดูอาราบิก เลขไทย และอักษร ไทย สออีบอสิบ หอโอกอหกค่ะ ต่อมาค่ะ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด นะคะ ลองดูนะคะ กลุ่มแรกนะคะ มี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด ค่ะ สะกดได้ดังนี้นะคะ สออีบอสิบ จอเอดอเจ็ดค่ะ ต่อมาค่ะ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด นะคะ ก็แทนจำนวนของของค่ะ สิบแปด ชิ้นก็คือกลุ่มของ สิบ และกลุ่มของ แปด ซึ่งลองนับดูนะคะว่าตรงกันหรือไม่นะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด ค่ะ สออีบอสิบ บอแอดอแปดค่ะ ส่วนเลขฮินดูอาราบิกและเลขไทยนักเรียนต้องลองฝึกเขียนฝึกจำดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามานับต่อเลย มาสักครู่สิบแปด ต่อมา สิบเก้า ค่ะ เป็นรูปของ เป็นรูปของผักเช่นเดิมค่ะ กลุ่มแรกมีสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าค่ะ เขียนแทนได้ดังนี้นะคะ สออีบอสิบกอเอาเก้าเกเก้าเก้าโทเก้าค่ะ ต่อมาค่ะลูก ถึงจำนวนสุดท้ายที่คุณครูจะสอนในวันนี้แล้วนะคะ ก็คือ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ที่นักเรียนเคยนับมาเลยค่ะ ยี่สิบ ก็กลุ่มของ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นักเรียนจะเห็นว่ามีกลุ่มของสิบสองกลุ่มนะคะ สิบ เหมือนนักเรียนมีเหรียญสิบสองเหรียญค่ะ เหรียญสิบสองเหรียญบวกกันก็เป็น ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เขียนเป็นอักษรไทยได้ดังนี้เลยค่ะ ยออีเอกยี่สออีบอสิบ ยี่สิบ ค่ะ เขียน เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แทนจำนวนนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเต็มนะคะ เต็มแถวสิบสองแถวเลยนะคะ ค่ะ สรุปแล้วนะคะจำนวนนับ สิบถึงยี่สิบ นั้นเป็นจำนวนที่มีสองหลักเลขโดด ทางขวาอยู่ในหลักหน่วย และเลขโดดทางซ้ายอยู่ในหลักสิบ ก็คือจะมีสองหลัก หลักที่อยู่ทาง ซ้ายมือของนักเรียนและขวามือของนักเรียนนะคะ ขวามือจะเป็นหลักหน่วยนะคะ ที่เราเคยเรียนกัน ซ้ายมือที่เพิ่มหลักเข้ามานั้นก็จะเป็นหลักสิบค่ะ โดยนะคะนักเรียนก็จะสังเกตว่านะคะแทน รูปนี้อย่างเช่นจำนวน สิบ แถวบนคือ สิบ บวกอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด นะคะ หลักสิบนั้นก็คือเลขอะไรคะนักเรียน เลข เอาเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่ง หลักสิบก็คือเลขหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ และจำนวนยกตัวอย่างที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้ ก็คือลูกที่มีอยู่ ยี่สิบ ลูกนะคะ นักเรียน ยี่สิบ สี่เหลี่ยมด้วยกัน จำนวน ยี่สิบ นั้นหลักหน่วยนะคะ ข้างหลังค่ะ ก็คือเลขศูนย์ ส่วนหลักสิบก็คือเลขสองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนจำนวนสองหลักกันแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อมาเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกคิดฝึกทำโดย ให้เขียน กากบาทค่ะ ทับตัวเลขที่แสดงจำนวน รูปไม่ถูกต้องค่ะ นักเรียนช่วยคุณครูนับลูกมดบนหน้าจอให้คุณครูฟังหน่อยนะคะ ว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ะ สิบสาม ก็คือตรงกับเลขที่ไม่ได้ขีดค่ากากบาท เพราะว่าตัวนี้ถูกต้อง เขาให้ขีดจำนวนที่ไม่ถูกต้องคือไม่ตรงกับจำนวนที่มีอยู่ ในเลขไทย สิบสาม เขียนแบบนี้หรือเปล่าคะนักเรียน ไม่ใช่ค่ะนักเรียนก็กากบาทไป เลขฮินดูอาราบิกถูกต้องค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรตรงแล้ว ส่วนเลขฮินดูอาราบิกตัวไม่ใช่ตัวนี้เป็น สิบเจ็ด นะคะ ไม่ตรงก็กากบาทขีดค่าไปเลยค่ะว่าผิดค่ะ ค่ะเรามาดูข้อต่อมาค่ะ ในข้อที่สองนะคะ เป็นรูปของอะไรคะนักเรียน ตั๊กแตนนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ซึ่งจะตรงกับเลขไทยนะคะ สิบหก นี้ถูกต้องแล้ว ก็ไม่ต้องขีดค่ากากบาททิ้งนะคะ สิบหก เลขฮินดูก็ถูกต้อง ส่วนตัวนี้ไม่ถูกค่ะ เพราะตัวนี้คือเลข สิบสี่ ไม่ตรงกับจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อมาเลยดีกว่านะคะ เป็นรูปของ ผึ้งค่ะ ค่ะนักเรียนจะช่วยคุณครูนับพร้อมกันเลยนะคะ ว่าผึ้งมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ มีผึ้งทั้งหมด สิบแปด ตัวด้วยกัน หากนักเรียนจะนับให้เร็วขึ้น โดยวิธีนี้นักเรียนจะเห็นว่า ตัวล่างตัวบนทั้งสองแถวมีจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้จำนวนของแถวที่หนึ่งแล้วว่ามีเก้า นักเรียนสามารถท่องแม่สูตรคูณแม่เก้าได้เลย มีสองแถวก็คูณด้วยสองเข้าไปนะคะ ท่องแม่เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด นะคะ นักเรียนก็จะสามารถคิดแล้วก็นับเลขได้เร็วขึ้นค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูขีดค่าใน เลขฮินดูอาราบิกช่องแรก เพราะว่าเป็นเลขสิบเจ็ดนั่นเอง ซึ่งตรงหรือไม่ตรงกับจำนวนที่โจทย์กำหนดคะ อ่านักเรียนจะเห็นว่าไม่ตรงกัน นักเรียนก็ขีดค่าไปนะคะ แล้วต่อมาเลขไทยก็ไม่ตรงก็ขีดค่า เพราะเลขไทยที่ให้มานั้นคือสิบห้า แต่จำนวนที่มีนั้นคือสิบแปดนะคะ ส่วนช่องสุดท้ายเราไม่ต้องทำอะไรค่ะ เพราะว่าถูกอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องกากบาทผิดไปค่ะ ค่ะวันนี้จบการแล้วกับการที่คุณครูมาสอนนักเรียนในเรื่องของการนับจำนวนสองหลักคือตั้งแต่สิบ สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ ในวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนในหน้าที่ หกสิบสอง ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะจากกันไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนการนับเลขและการท่องแม่สูตรคูณบ่อยๆด้วยนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูมิ้นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ